ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ได้เวลาฤดูกาลของการจัดจำหน่ายผลสดอินทผลัมให้ทุกท่านได้ชิมได้อร่อยกันแล้วล่ะครับท่านผู้ชม จากสวนวังยางการเกษตรนะครับท่านนะเอาขอเริ่มต้นที่บาฮีเหลืองท่านผู้ชมครับ บาฮีเหลืองเนื้อเยื่อนะท่านผู้ชมนะ บาฮีสีเหลืองทองเนื้อเยื่อ นะครับ ผลสวยๆแบบนี้นะสีเหลืองทอง นะครับ ที่สำคัญคือให้ความหวานกรอบอร่อยมากๆนะท่านผู้ชมที่เคารพครับนะนี่นะผลของเขาจะสีเหลืองแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับนะท่านจะได้ชิมกันแล้วละนะท่านผู้ชมนะจัดสั่งกันมาได้เลยนะครับ ของจะได้ส่งถึงมือท่าน ปีนี้ท่านผู้ชม เวลาจัดส่งไปจะไม่ได้ส่งเป็นจันแบบนี้ไปนะเพราะว่าเขาแก่จัดไปแล้วเนี่ยนะพอระหว่างขนส่งไปเนี่ยพอผลเขาหลุดจากขั้ว นะครับ อากาศมันจะเข้าขั้วท่านผู้ชมที่เคารพครับ อากาศเข้าขั้วแล้วมันจะเสีย มันจะไม่อร่อยแหมเมื่อปีที่แล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องชดเชยให้กับท่านที่กรุณาอุดหนุนผมประมาณ 3 ท่านนะครับ ท่านผิดหวังนะมันเกิดเหตุผิดพลาดในเรื่องของสินค้าไป เดี๋ยวปีนี้จะต้องมีการชดเชยกันนะครับนะติดใจผมตลอดเวลาแหละว่าถึงปีนี้จะต้องมีการจัดการชดเชยให้ท่านนี่ครับเนี่ยสีเหลืองทองนะผู้ชมนะเวลาจัดส่งไปเนี่ยผมจะตัด ให้มีก้านติดไปแต่ละลูกแต่ละลูกนะแยกลูกไปเลยนะไม่ได้ส่งไปกระจันเดี๋ยวไปร่วง พอร่วงเสร็จปุ๊บเนี่ยอากาศเข้าขั้วโอ้เสียเลยเสียดายของนะท่านผู้ชมนะเนี่ย นะครับสีเหลืองทองแบบนี้นะท่านผู้ชมนะบาฮีนี่เยื่อสีเหลืองทอง นะครับ เป็นแลบจาก ทางนู่นทางยุโรปโซนนู่นเขานะรสชาติเขาจะหวานอร่อยนุ่มมากๆนะครับ เนื้อเขาหนาๆนะหวานกรอบไม่มีฝาดเลยท่านผู้ชมนะครับจำหน่ายกันกิโลกรัมละ 500 บาทนะท่านผู้ชมนะ500 บาทนี้จะต้องชั่งเกินไว้หน่อยนะเพราะว่าเผื่ออะไรเผื่อก้านด้วย เผื่อก้านด้วยเผื่อกล่องด้วยนะหมายถึงกล่องที่จะจัดส่งให้ท่านเนี่ยนะท่านผู้ชมนะนี่เนื้อหนาแบบนี้นะท่านผู้ชมนะ จัดสั่งกันเข้ามาได้ระยะได้ขนาดได้จำนวนจะทยอยจัดส่งไปให้นะท่านผู้ชมนะครับเพื่อที่จะให้ได้รสชาติความอร่อยเนี่ยได้เต็มที่นะได้น้ำตาลพอเหมาะพอสมไปถึงมือท่านแล้วได้กรอบอร่อยกัน ใส่ตู้เย็นไว้ทานกันนานๆท่านผู้ชมนะครับ อันดับต่อมาโคไนซี่สีแดงสดท่านผู้ชมครับนี่เนื้อหนาๆโอ้ยหวานเข้มข้นมากท่านผู้ชม นะความหวานเข้มข้นครับนะฮะแล้วก็ความฉ่ำของเนื้อเขาแบบนั้นท่านผู้ชมเห็นไหมนี่นะนี่นะนี่นะ จะไม่ผิดหวังจะเพลินมาก นะแต่ว่าเอกลักษณ์ของเขาคือจะมีฝาดนำนะท่านผู้ชมนะ โคไนซี่นี่เอกลักษณ์ของเขาคือฝาดนำฝาดนำนิดๆนะแล้วเคี้ยวไปโอ้โหจะหวานเข้มข้นหวาน ชุ่มคอ หวานฉ่ำตามเคี้ยวไปเพลินไปนะครับ ลูกหนึ่งไม่พอลูก2ลูก3ลูก4ลูก5นู่นแหละ เพลิดเพลินใจนะท่านผู้ชมนะสีแดงแบบนี้เข้มข้นแบบนี้นะครับ และที่สำคัญคือคุณค่าคุณประโยชน์ของเขาเนี่ยสูงนะท่านผู้ชมนะทานไปไม่กระทบในเรื่องของใครที่เป็นเบาหวานกระทบเรื่องน้ำตาลไม่มีปัญหา ได้พลังงานได้ความอร่อยได้สุขภาพดีทานไปตื่นเช้ามาขับถ่ายได้โอ้โล่งดีแท้นะครับนะเอกลักษณ์ของโคเนซี่เขาเป็นเช่นนั้นนะผู้ชมแล้วความหวานของเขาเนี่ยเป็นความหวานแบบหวานเข้มข้นนะผู้ชมนะท่านที่เคยทานผลไม้ต่างๆที่บอกว่าหวานอร่อยกันแล้วเนี่ยนะฮะโอ้ยถ้าหากว่ามาทานโคเนซี่นะอินทผลัมโคเนซี่ผลสดของเราเนี่ย ท่านจะลืมไปเลยนะครับให้กำไรกับชีวิตท่านนะท่านผู้ชมนะให้กำไรกับชีวิตไปหน่อยทานไปนิดนึงนะครับราคาของเขาพอเหมาะพอควรกับการดูแล นะ ตั้งแต่แก่จัดไปจนถึงนู่นนะฮะเดี๋ยวอีกไม่นานเนี่ยเขาก็จะเข้าสีเข้มหน่อยเริ่มที่จะสุกท่านผู้ชมพอสุกไปแล้วเนี่ยเนื้อเขาจะหนึบหนึบนะท่านผู้ชมนะนี่เห็นไหมสวยไหมสวยไหมนะท่านผู้ชมนะ ทยอยจองกันเข้ามาเดี๋ยวก็ทยอยจัดส่งกันให้ส่งไม่พร้อมกันนะท่านผู้ชมนะ ตามระยะเวลาที่เหมาะที่ควรตามการจองนะครับจองเข้ามาก็ 2-3 วันจัดส่งให้ผมดูขนาดดูระยะอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็จะได้ทยอยจัดส่งท่านรอรับนะก่อนจะโอนเงินโอนทองเนี่ยดูด้วยโอนให้ใครดูสำเนาบัตรประชาชนดูอะไรจะได้ป้องกันมิจฉาชีพนะท่านผู้ชมนะอ้าวโคไนซี่ผ่านไปท่านผู้ชมครับอ้าว มาสายพันธุ์นี้ SK1 ท่านผู้ชมครับ SK1 สีเหลืองนวลลูกใหญ่ๆ ลูกใหญ่ๆผลหนาๆนะ เดี๋ยวแกจัดเข้าไปนี่สีเหลืองนวลโอ้อย่างนี้นะหวานอร่อยมากสายพันธุ์นี้บอกเลยหวานอร่อยมากนะครับอยากให้ท่านได้สายพันธุ์ไป นะสั่งซื้อไปทานเสร็จปุ๊บเนี่ยเมล็ดอย่าทิ้งเลยนะต้องไม่ทิ้งนะผมว่าจะต้องมีการแย่งกันบ้างล่ะ <laughs> เราผู้ชมนะเอาไปเพาะเอาไปเพาะ เอาไปเพาะนะครับให้เกิดเป็นต้นมาแล้วก็ปลูกกันไปนะสายพันธุ์นี้ราคาเป็นการขยายสายพันธุ์นะท่านผู้ชมนะได้ชิมความอร่อยกันแล้วไม่มีใครเกิน นะครับตั้งแต่ผลอ่อนของเขานี่ก็ไม่ฝาดแล้วท่านผู้ชม ผลอ่อนๆนี่ไม่ฝาดแล้วสายพันธุ์ใดๆที่บอกว่าแน่ๆหลบให้ SK1 ไปนะท่านผู้ชมนะราคา 2,000 บาทต่อกิโลกรัมนะครับราคาขยายผลเอาไปปลูกกันนะครับเอาเมล็ดไปปลูกกันท่านผู้ชม เอาอีกสายพันธุ์หนึ่งเนี่ยสายพันธุ์เด็ดเขาบอกว่าโอ้โหสีแดงแบบนี้นะครับ สีแดงแบบนี้ลูกใหญ่ๆปีนี้ครับท่านผู้ชมครับ AP Red 1นะเอกลักษณ์ของเขาคือสีแดงเข้มนะครับสดใสมากๆเนื้อฉ่ำ หวานฉ่ำชุ่มคอนะครับท่านหวานฉ่ำชุ่มคอขนาดไหนอะไรยังไงใครที่เคยทานปีที่แล้วปีนี้เขาจองกันแล้วท่านผู้ชม เขาไม่รอแล้วครับรู้ว่าจะต้องจองก็จองกันเลยท่านผู้ชมครับนะราคา 3,000 บาทต่อกิโลกรัมบางคนบอกว่าโอ้โหขายเอาร่ำรวยมั่งมีอะไรขนาดนั้น คืออย่างนี้ท่านผู้ชมท่านได้ชิมความอร่อยแล้วท่านจะไม่วาง 2ท่านได้อร่อยเสร็จปุ๊บท่านบอกว่าโอ้โหอยากได้สายพันธุ์ไปปลูกนี่ไง ราคาขายเฉพาะเมล็ดนี่50 บาทนะท่านผู้ชมนะ50 บาทต่อเมล็ดแต่นี่ท่านได้ทั้งผลสดนะได้ทั้งความอร่อยได้ทานไปทานเสร็จปุ๊บเอาเมล็ดไปเพาะต่อเลยไปปลูกต่อเลยนะท่านผู้ชม ข้อด้อยของสายพันธุ์นี้นิดนึงท่านผู้ชม ต้นพันธุ์ของเขาเนี่ยจะมีตัวเมียน้อยนิดนึงนะเปอร์เซ็นต์ตัวเมียเขาน้อยนิดนึงประมาณ 40% ประมาณนี้นะเรียนให้ท่านได้เข้าใจกันนะครับ1 กิโลกรัมนี่ท่านได้ประมาณ 60-70 ลูกอะ ประมาณนี้ท่านผู้ชม 6-70 ลูกประมาณนี้ลูกใหญ่พอสมควรเลยล่ะลูกใหญ่ นะเอา50 บาทคูณเข้าไปเป็นไง56 3,000อันนั้นไม่ได้กินลูกไม่ได้ชิมลูกแต่นี่ท่านได้ชิมลูกได้เนื้ออร่อยไปด้วยนะครับ 3,000 บาทต่อกิโลกรัม รีบสั่งจองกันเลยนะชะล่าใจหมดก่อนนะปีที่แล้วนี่ไม่ทันการโทรมาถามทีหลังกันนี่โอ้ยจำนวนมากเลยท่านผู้ชมนะจำนวนมากเลยบอกว่าขอขอขอผมบอกว่าหมดจริงๆครับท่าน และในส่วนที่ V32 นะครับ ต้นที่ออกลูกผลใหญ่กันแล้วเนี่ยอยู่ที่นู่นที่สวนลุงอีตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ท่านผู้ชม 081-992-7673 นะครับท่าน นะตอนนี้เริ่มเข้าสีแดงเข้มขึ้นมากแล้วท่านผู้ชม นะครับไม่ฝาดเลยเนื้อหนาลูกใหญ่มากอร่อยมาก นี่สวนลุงอียังไม่เปิดราคานะครับท่าน ยังไม่บอกว่าราคาเท่าใด ราคาเท่าไรยังไม่บอก นะครับใครอยากจะรู้ก็โทรหาโทรตามนะโทรหาโทรตามแล้วก็สอบถามคุณลุงได้เลยว่าคุณลุงครับขายกันกิโลเท่าไหร่ล่ะนะ นะครับคุณลุงก็จะบอกว่าเชิญมาชิมที่สวนเลย <laughs> เนี่ยต้นฉบับของเขาอยู่ประเทศอินเดีย ลูกใหญ่อย่างนี้แต่เขาเอาลูกไว้ไม่เยอะนะเห็นไหมลูก เส้นหนึ่งประมาณเท่าไหร่5-6 ลูกนะประมาณนั้นนะเห็นไหมลูกใหญ่ลูกใหญ่เส้นหนึ่ง5-6 ลูกท่านผู้ชม นะผลสดของเขาอันนี้ต้นฉบับของเขาต้นสายพันธุ์อยู่ที่ประเทศอินเดียและเปรียบเทียบกับที่อยู่ที่สวนลุงอีอำเภอเมืองจังหวัดลำปางเป็นไงเพื่อนท่านผู้ชมเอาไว้แต่ละเส้นเนี่ย10 ลูกนะท่านผู้ชมนะ10 ลูก12 ลูก13 ลูก15 ลูกใช่ไหมแต่ลูกก็ใหญ่เห็นไหมท่านผู้ชม ขวามือขวามือเห็นไหมลูกใหญ่ท่านผู้ชมครับ ลูกใหญ่ๆเนื้อหนาๆหวานฉ่ำอร่อยนะครับกรอบแท้ๆปล่อยให้สุกไปเนี่ยเนื้อเขาอร่อยมากท่านผู้ชมครับสายพันธุ์นี้ สมกับสายพันธุ์จริงๆครับแต่ว่าคุณลุงยังไม่เปิดราคา ยังไม่เปิดราคาท่านผู้ชม ฉะนั้นท่านก็กรุณาติดตามกันละกันอยากจะได้สายพันธุ์เนี่ยเอาเลยนะ อยากจะได้สายพันธุ์โทรศัพท์ติดต่อสอบถามพูดคุย หรือใครที่อยู่ไม่ไกลมากนักนะเดินทางไปที่สวนคุณลุงเลย สวนลุงอีอินทผลัมอยู่ที่ตำบลพิชัยอำเภอเมืองจังหวัดลำปาง ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้ 081 992 7673 นะครับท่านนะแล้วจะไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวัง ท่านได้สายพันธุ์นี้ไปปลูกเถอะไปเพาะ ท่านผู้ชมครับไปเพาะเถอะนะ ได้หลายต้น <laughs> ได้หลายต้น ลักษณะเพศของเขาที่ต้นตัวเมียจะให้ต้นตัวเมียมากกว่าตัวผู้การเพาะเมล็ดเขานะฉะนั้นท่านไม่ผิดหวังนะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับอ้าวสนใจติดต่อสอบถามพูดคุยกันไปนะครับท่านผู้ชมครับขอให้มีความสุขกับการทานอินทผลัมและสุขภาพดีแข็งแรงกันทุกคนนะครับท่านครับ